ถ้าใครที่ออกมาก็น่าจะได้วิวสวยๆภาพสวยๆนะครับ ร้านน่ารักมาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะนะฮะ ก็ลองแวะเข้ามาดูนะฮะ มันปัจจุบันนะมันผ่านมาได้ขนาดเนี้ยแม่งโคตรน่าภูมิใจเลยนะเว้ยกว่าจะเดินขึ้นมาได้กว่าจะผ่านปัญหาอุปสรรคเราแม่งโคตรเก่งเลย เราแม่งโคตรสุดยอดเราแม่ง โคตรที่จะ perfect ที่สุดเก่งที่สุดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เรานะฮะออกมาท่องเที่ยวกันแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ฟ้าสวยมากๆสังเกตท้องฟ้านะฮะ โอ้ยฟ้าสวยฟ้าสวยฟ้าสวยขอบอกเลยว่าวันนี้นะฮะถ้าใครที่ออกมาก็น่าจะได้วิวสวยๆภาพสวยๆนะครับแล้วก็ บรรยากาศที่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะตอนนี้ก็อยู่ริมทะเลนะครับเดินเล่นอยู่แถวๆคาเฟ่แถวๆนี้นะฮะแถวไหนวะ ศรีราชา บางพระ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มีมุมค่อนข้างหลากหลายนะฮะ พาไปชมดีกว่า เป็นอีกหนึ่งที่ น่ามานั่งทำงานนะฮะลืมบอกไปว่าภารกิจในวันนี้นะครับของเราก็มานั่งทำงาน นี่ฐานทัพของเราอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะฮะเดี๋ยวพาเข้าไปดู รอบๆเดินชิลๆกันนะฮะ มีความเป็นต้นไม้เยอะนะฮะ มีซุ้มแบบนี้นะน่านั่งมาก ชอบ แล้วก็นี่เลย อันนี้เป็นบรรยากาศสวนนะครับ ด้านหน้าของ ตัวคาเฟ่นะ แล้วก็ นะฮะอันนั้นก็จะเป็นที่นั่งด้านในนะฮะ แล้วก็ ที่นี่ไม่ได้มีแค่คาเฟ่นะยังมีร้านอาหารด้วยนี่ครับเป็นโซนร้านอาหาร แล้วก็มีที่นั่งชิลตรงนี้ แต่ยังไงนะครับบรรยากาศวันนี้วิวดีฟ้าสวย นะฮะแบบนี้เลยไป เดี๋ยวไปเดินดูด้านในคือที่นั่งอ่ะเขาบอกว่าที่นั่งเขาจัดไปเยอะมากนะฮะ มุมนู่นก็มี มุมนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้านะฮะ ไปดูด้านหน้ากัน ครับ วันนี้ก็จะมีนะฮะ ลูกค้านะฮะไม่เยอะมากนะฮะเพราะว่าเป็นวันธรรมดาก็นะมาถ่ายรูปนะ นี่บริเวณหน้าบาร์นะฮะหน้าร้านของเขา ร้านน่ารักมากแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะนะฮะก็ลองแวะเข้ามาดูนะฮะเมื่อกี้ที่เดินแวบๆนะฮะเจ้าของร้านนั่นเอง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่า ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะฮะ ครับ ที่นี่นะมีชั้นบนด้วยขึ้นไปชั้นบนด้านนู้นนะฮะแต่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณในร้าน ลองมาดูฮะ อันนี้ เดินเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้เป็นมุมทำงานนะครับของพี่แผนในวันนี้ เลย เรายึดมุมนี้เรียบร้อยนะลมเข้าดีมากสังเกตการพัดของลมตรงนู้นนะ แล้วก็ถ้าเดินออกจากตรงนี้ไปนะ ก็จะเป็น อะไร เป็นวิวนั่นเองนี่ วิวด้านนอกนะฮะ นี่เลย ปั๊บเราลองมองย้อนไปด้านนู้นนะฮะ วิวดีเขาบอก อ๋อนี่เลยไง สวยงามฮะ บอกเราว่าวันนี้อากาศดีตอนแรกว่าจะไม่ออกนะฮะ แต่ก็ต้องออกมาเพราะว่า ท้องฟ้านั่นเองเย่บริเวณรอบๆเดี๋ยวพาไปดูวิวชั้นบนดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าชั้นบนจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อันนี้ก็เป็นที่นั่งบริเวณด้านข้างนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ปั๊บ แล้วก็มองย้อนไปนิดนึงอันนี้นะฮะเป็นที่นั่ง น่าสนใจไปดูด้านบนต่อนะฮะ ด้านบนนะก็จะมี วิวนะฮะเป็นวิวชั้น2นี่มีบันไดแบบนี้ขึ้น ชอบ พัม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  ดูซิข้างบนมีอะไรบ้าง ว้าบ โอ้ยฟ้าสวยงาม ฟ้าสวยมากคุณผู้ชม เนี่ยนี่เป็นด้านบนของเขานะฮะ มีที่นั่ง ชมลมชมวิวนะสังเกตบรรยากาศนะฮะ ลมแรงลมดี น่านั่งที่สุด นี่มองหมุนย้อนกลับบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ครับ ไง บอกแล้ว เฟี้ยวฟ้าวนะฮะวันนี้ มุมต่างๆนะฮะเป็นมุมที่น่าสนใจมากๆน่าถ่ายรูปนะครับท้องฟ้าอากาศดีๆนี่แหละ ชีวิตนะเราทำงานเราก็ต้องมีวันพักผ่อน อยู่ที่เราจะพักผ่อนเมื่อไหร่หรือว่าเราจะทำงานอย่างเดียวนะฮะขึ้นอยู่กับเราวางแผน ครับ วิวดีสุดครับ พามพามพาม อันนี้เราก็มองลงไปข้างล่างนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นนะครับน้ำก็จะขึ้นเยอะกว่านี้นะ น่าจะขึ้นมาถึงโขดตรงนี้เลยเห็นรอยน้ำเนาะ พอเรามองย้อนกลับไปปุ๊บ เหมือนกับชีวิตนะครับที่เราไม่จำเป็นจะต้องมองไปแต่ข้างหน้าครับเรามองย้อนกลับหลังบ้างนิดนึงก็ได้ว่าเฮ้ย ชีวิตเราแม่ง มันปัจจุบันอ่ะมันผ่านมาได้ขนาดเนี้ยแม่งโคตรน่าภูมิใจเลยนะเว้ยกว่าจะเดินขึ้นมาได้กว่าจะผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างมาได้อย่างเงี้ย จงภูมิใจกับวันนี้ซะนะครับว่าเราแม่งโคตรเก่งเลยเราแม่งโคตรสุดยอดเราแม่ง โคตรที่จะ perfect ที่สุดเก่งที่สุดเลยที่เราใช้ชีวิตผ่านปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมาได้นะมันเป็นอะไรที่เราจำเป็นจะต้องให้กำลังใจให้พลังให้ ความสุขให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับหัวใจเรานะเติมให้เขาอิ่มเอมอย่าเติมแต่ปัญหาไอ้นู่นก็มีปัญหาชีวิตไอ้นี่ก็ปัญหาไอ้นั่นก็มีปัญหานะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ย เหนื่อยล้าแล้วก็ท้อไปกับทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นนะครับลุยไปด้วยกันครับใครติดอะไรนะฮะก็ทักทายกันเข้ามานะครับใครอยากได้เทคนิคการทำวิดีโอนะฮะการถ่ายการตัดต่อนะฮะหรือว่าใครทำธุรกิจอยู่แล้วอยากทำโปรโมทธุรกิจตัวเองนะฮะทักเข้ามานะ ยินดีช่วยแนะนำครับ